เดี๋ยวตัวอย่างตรงนี้เราจะลองเอาฟังก์ชันเศษหนึ่งส่วน x เนี่ยมา diff แล้ว diff อีกดูนะครับว่าเราจะได้เป็นอะไรออกมานะ ซึ่งเศษหนึ่งส่วน x เนี่ยสังเกตว่าที่จริงแล้วมันคือ x ยกกำลังลบหนึ่งเนาะการที่เลขชี้กำลังเป็นลบคือการกลับเศษเป็นส่วนนะครับดังนั้นฟังก์ชันตรงนี้ถ้าเราเอามา diff นะเราก็จะดึงเลขชี้กำลังลงมาได้เป็นลบหนึ่งแล้วก็คูณกับ x กำลังลบสองแบบนี้ไปนะครับเราดึงเลขชี้กำลังลงมาแล้วก็เอาหนึ่งเนี่ยไปหักออกจากเลขชี้กำลังได้เป็นแบบนี้ไป ทีนี้ถ้าเราจะเอาฟังก์ชันตรงนี้มา diff อีกรอบหนึ่งโอเคลองดูนะสังเกตว่าลบหนึ่งเนี่ยเป็นค่าคงที่คูณกับอะไรสักอย่างอยู่เราก็เลยจะทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับส่วน diff ของ x กำลังลบสองเนี่ยเราดึงลบสองลงมาก็จะได้เป็นลบสองนะแล้วก็คูณกับ x กำลังลบสามแบบนี้ไปนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราจะจัดรูปนิดนึงนะสังเกตว่าเราจะมีลบเจอลบเป็นบวกเราก็เลยจะได้เป็นหนึ่งคูณสองแล้วก็ x กำลังลบสามแบบนี้นะครับถ้าเราจะเอาฟังก์ชันสีฟ้าตรงนี้มา diff อีกรอบนึงได้เป็นอนุพันธ์อันดับสามนะเราก็จะมีว่าหนึ่งคูณสองเนี่ยเป็นค่าคงที่เราก็จะทิ้งไว้อย่างนั้นเนาะเราจะมีหนึ่งคูณสองเป็นค่าคงที่ทิ้งไว้อย่างนั้น diff x กำลังลบสามเนี่ยเราดึงเลขชี้กำลังลงมาก็จะได้เป็นลบสามคูณกับ x กำลังลบสี่แบบนี้ไปเนาะซึ่งตรงนี้ถ้าผมจะจัดรูปนิดนึงนะเราดึงลบมาไว้ข้างหน้าก็จะเป็นลบของหนึ่งคูณสองคูณสาม x กำลังลบสี่ครับถ้าเราจะ diff อีกรอบหนึ่งก็จะเป็น diff สี่รอบผมใส่เป็นวงเล็บสี่อย่างนี้ละกัน สังเกตว่าลบหนึ่งคูณสองคูณสามเนี่ยเป็นค่าคงที่เราก็ทิ้งไว้อย่างนั้นจะเป็นลบหนึ่งคูณสองคูณสาม ทีนี้ diff ของ x กำลังลบสี่เนี่ยเราดึงเลขชี้กำลังลงมาก็จะได้เป็นลบสี่แล้วก็คูณกับ x กำลังลบห้าเนาะซึ่งตรงนี้เราจะมีลบเจอลบหักล้างกันไปจะได้เป็นหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่ แล้วก็คูณกับ x กำลังลบห้านะครับสังเกตว่าตรงนี้เราจะเริ่มเห็น pattern แล้วนะสังเกตว่าเริ่มมาเราจะมีหนึ่ง หนึ่งคูณสอง หนึ่งคูณสองคูณสาม หนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่แล้วก็เลขชี้กำลังตรงนี้มันจะลดไปเรื่อยๆเนาะถ้าเราจะลองดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเราจะ diff ห้าครั้ง ขอใช้เป็นสีแดงดีกว่าถ้าเราจะ diff ห้าครั้ง เราเอาฟังก์ชันสีส้มตรงนี้มา diff อีกรอบนึงเราก็จะมีหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่เนี่ยเป็นค่าคงที่ทิ้งไว้อย่างนั้น คูณกับ diff ของ x กำลังลบห้าก็จะได้เป็นลบห้าแล้วก็คูณกับ x กำลังลบหกแบบนี้ไปนะครับซึ่งตรงนี้สังเกตว่ามันจะออกมาเป็นลบของหนึ่งคูณสองคูณสาม คูณสี่คูณห้าแล้วก็คูณกับ x กำลังลบหกเนาะดังนั้นตรงนี้ pattern ก็จะค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับถ้าผมจะเขียนเป็นฟังก์ชันออกมานะเราจะได้ว่า y ของเราเนี่ย ถ้า diff n ครั้งจะได้เป็นอะไรเอ่ย สังเกตว่าเราจะมี เครื่องหมายลบตรงนี้ก่อนซึ่งมันจะโผล่มาตัวเว้นตัวนะครับ diff ครั้งแรกจะมีลบ diff ครั้งที่สองไม่มี diff ครั้งที่สามมีลบ diff ครั้งที่สี่ไม่มี diff ครั้งที่ห้ามีลบเราก็เลยจะได้ว่าการที่ลบมันโผล่มาตัวเว้นตัวเนี่ยมันคือการที่เรามีลบหนึ่งยกกำลัง n อยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะสมเหตุสมผลนะเพราะว่าถ้า n เป็นหนึ่งเนี่ยลบหนึ่งกำลังหนึ่งก็จะได้เป็นลบเนาะถ้า n เป็นสองลบหนึ่งกำลังสองเนี่ยจะได้เป็นหนึ่งเฉยๆจะได้เป็นบวกมาลบหนึ่งกำลังสามจะได้เป็นลบลบหนึ่งกำลังสี่ได้เป็นหนึ่งได้เป็นบวกลบหนึ่งกำลังห้าได้เป็นลบดังนั้นเครื่องหมายเนี่ยการที่มันสลับกันไปก็คือการที่เรามีลบหนึ่งกำลัง n ตรงนี้อยู่นะครับ ส่วนค่าคงที่เลขที่คูณกันอยู่นะสังเกตว่า diff ครั้งแรกได้เป็นหนึ่งเฉยๆ diff สองครั้งเป็นหนึ่งคูณสอง สามครั้งเป็นหนึ่งคูณสองคูณสาม สี่ครั้งเป็นหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่แล้วก็ห้าครั้งเป็นหนึ่งคูณถึงห้าแบบนี้เราก็เลยจะได้ว่าถ้าเรา diff n ครั้งก็จะเป็นคูณกับ n แฝกไป ส่วนพจน์สุดท้ายถ้าเรา diff หนึ่งครั้งเราจะมี x กำลังลบสอง diff สองครั้งเป็น x กำลังลบสาม สามครั้งเป็นกำลังลบสี่ สี่ครั้งเป็นกำลังลบห้า ห้าครั้งเป็นกำลังลบหกดังนั้นเราก็เลยจะได้ว่าพจน์สุดท้ายเนี่ยจะเป็น x ยกกำลังลบซึ่งลบเนี่ยมันจะเกินจากจำนวนครั้งที่เรา diff ไปอีกหนึ่งนะครับสังเกตว่าเรา diff สี่ครั้งจะเป็นลบห้า ห้าครั้งจะเป็นลบหกดังนั้นตรงนี้ก็เลยจะเป็นกำลังลบ n แล้วก็ลบหนึ่งแบบนี้ไป